เสนงหรือเสนงเป็นภาษาเขมรหมายถึงเขาสัตว์ คือชื่อของลำห้วยที่ทอดตัวยาวกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตร มีต้นกำเนิดจากพนมดงรัก คดเคี้ยวผ่านหลายอำเภอในจังหวัดสุรินทร์จนไปสิ้นสุดที่แม่น้ำชี ชาวบ้านริมห้วยเสนงมีความเชื่อว่าการปิดกั้นหรือการถมทับเส้นทางน้ำจะนำพาความโชคร้าย จึงเป็นกุศโลบายให้ชุมชนช่วยกันรักษาดูแลลำน้ำธรรมชาติไม่ให้มีการปิดกั้นอันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางน้ำและวิถีชีวิตของชุมชน
เขาห้ามเลยคนแก่สมัยก่อน
ครับ
ไม่ได้เลย แต่อย่างทุกวันเขาไม่กลัวแล้วเขาผิดอะไรเขาก็ผิดได้ทั้งนั้นแหละ
แต่วันนี้ลำห้วยเสนงไม่เหมือนเดิมกับการขยายตัวของเมืองอย่างไร้ทิศทางนำมาซึ่งการก่อสร้างที่ปลูกทับบนเส้นทางน้ำธรรมชาติของลำห้วยเสนงที่เป็นดังเส้นเลือดใหญ่ของคนสุรินทร์ ที่บ้านหนองเต่าและบ้านหล่อหมู่บ้านฝั่งทิศใต้ของตัวเมืองสุรินทร์ชาวบ้านเล่าว่าสมัยก่อนยามฤดูน้ำหลากน้ำในลำห้วยจะล้นจนถึงพื้นที่แถบนี้กลายเป็นทางน้ำหลากไหลผ่านตามร่องน้ำธรรมชาติห้วยเสนงทำให้น้ำระบายไปได้แต่ปัจจุบันสิ่งก่อสร้างที่ปิดกั้นเส้นทางน้ำทำให้น้ำไม่มีทางไป
ไอตอนที่ยังไม่ยังยังยังไม่ถมยังไม่กั้นตรงนี้นะยังไม่ไม่ไม่ถมตรงเนี้ยน้ำท่วมห้าวัน แล้วถ้าเกิดว่าถมอย่างนี้แล้ว มันจะสภาพหนักยิ่งกว่าเก่า
บริเวณร่องน้ำห้วยเสนงที่พาดผ่านบ้านละอและบ้านหนองเต่าขณะนี้มีการก่อสร้างสถานประกอบการขนาดใหญ่ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตคุ้มครองพื้นที่สีเขียวตามระเบียบผังเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่จะมีการปลูกสร้างอาคารพาณิชย์ได้ไม่เกิน สองพัน ตารางเมตร บทเรียนจากปีที่ผ่านมาชี้ชัดว่าเมื่อถึงช่วงฤดูน้ำหลากบริเวณนี้จะเต็มไปด้วยน้ำทำให้ท่วมกระทบต่อบ่อปลาและแปลงเกษตรมากมาย มาปีนี้ได้มีสถานประกอบการถมกั้นทางน้ำธรรมชาติเพิ่มขึ้นอีก
ออกไปนู่นแต่เดี๋ยวนี้มันออกไม่ได้แล้วมันเต็มหมดแล้วเขาปิดหมดแล้ว
การวางแบบผังเมืองและการบังคับใช้ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเป็นคำถามสำคัญที่หลายฝ่ายต้องกลับมาทบทวนอย่างจริงจัง ก่อนที่จะเกิดปัญหาน้ำท่วมและปัญหาอื่นๆตามมาลำพังค่าชดเชยคงไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เสียไปเพราะลำห้วยเสนงหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมาหลายยุคหลายสมัยการทำลายห้วยเสนงจึงเปรียบกับการทำลายเส้นเลือดใหญ่ของคนสุรินทร์ทุกคน สุทธิพงษ์ ภูลกล้านักข่าวพลเมืองเครือข่ายอนุรักษ์ฟื้นฟูลุ่มน้ำห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์กลุ่มสื่อเสียงคนอีสานรายงาน